ค่ะเช้านี้ตัดกะเพราประมาณ3โลค่ะ ค่ะเช้าวันเสาร์ก็ มีเก็บ กะเพราประมาณ3โลค่ะ แล้วก็โหระพาประมาณครึ่งโล แล้วก็แมงลักครึ่งโลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแมงลักที่ตัดดอกว่าจะเอาแช่ฟรีซไว้กินหน้าหนาวค่ะ ค่ะซ่อมก้านกิ่งกะเพราค่ะ ดูตรงนี้ออกค่ะเพราะว่าเวลาเราจับใบจะได้ไม่ช้ำและก็สะดวกในการจับ ค่ะตอนนี้ซ่อมแซมใบเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปบรรจุ ใส่ถุงพลาสติกค่ะ ส่วนกะเพราอันนี้ที่เด็ด ออกจากก้านก็จะไปล้างน้ำแล้วพี่จะแช่ฟรีซไว้กินหน้าหนาวค่ะ ยัดผัก1 กิโลก็ยัดลำบากไม่เหมือน500 กรัมค่ะ ยัดใส่ถุงลำบากเหมือนกัน เดี๋ยวจะห่อแบบสไตล์ร้านอาหารไทยให้ดูค่ะ แต่ห่อแบบร้านอาหารไทยที่ทำวางขายตามร้านอาหารไทยก็สะดวกอีกแบบค่ะ เดี๋ยวขอจัดกิ่งก้านกัน ค่ะผักแค่1 กรัมก็ขอใช้ไอแผ่นพับโฆษณาแทนค่ะ พอใบมันกว้างออกมาแล้วก็การยัดใส่ถุงจะทำให้ใบช้ำต้องใช้พวกนี้ช่วยค่ะ อันนี้คือห่อแพ็คแบบสไตล์อาหารร้านอาหารไทยค่ะ ที่เขาห่อวางขาย เขาจะเอาก้านขึ้นมา มันก็สะดวกอีกแบบหนึ่งนะ เวลาเราซื้อของที่ร้านอาหารไทยมาทำกับข้าว แล้วก็ดึงก้านออกมา ใบมันก็ไม่ช้ำค่ะ อันนี้คือแบบร้านอาหารไทย อันนี้คือการแพ็คแบบ ตั้งยอด เอายอด ขึ้นมานี่คือร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ร้านค้าญี่ปุ่น ค่ะการห่อผัก แมงลักกะเพรา ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ